สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับสูงวัยฟังด่วนรับเบี้ยเพิ่ม หนึ่งพันสองร้อย บาทโอนเมษายนนี้ทั่วประเทศเป็นข่าวจริงหรือไม่ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้นะครับเป็นข่าวผู้สูงอายุนะครับก็คือมีข่าวว่าจะได้รับเบี้ยเพิ่ม หนึ่งพันสองร้อย บาทสำหรับผู้สูงอายุทั่วประเทศนะครับโดยจะได้รับในเดือนเมษายนนี้นะครับผมก็เลยทำการเช็คข่าวมานะครับว่าตกลงแล้วข่าวนี้เป็นข่าวจริงหรือไม่นะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์นะครับข่าวปลอมผู้สูงอายุทั่วประเทศรับเบี้ยเพิ่ม หนึ่งพันสองร้อย บาทเงินเข้าบัญชีตั้งแต่ ยี่สิบหก เมษายน หกหก เป็นข่าวของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน หกหก นะครับจากที่มีข่าวสารระบุว่าผู้สูงอายุทั่วประเทศรับเบี้ยเพิ่ม หนึ่งพันสองร้อย บาทเงินเข้าบัญชีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก เมษายน หกหก นั้นทางกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงว่าเป็นการให้ข้อมูลที่ให้เกิดความสับสนเนื่องจากไม่มีการเพิ่มเบี้ยหรือเงินพิเศษใดๆในวันที่ตามที่กล่าวอ้างเนื่องจากปัจจุบันการจ่ายเบี้ยยังชีพยังคงยึดระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยมีการจ่ายเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุเป็นรายเดือนตามช่วงอายุดังนี้อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจะได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา หกร้อย บาทต่อคนต่อเดือนอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจะได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา เจ็ดร้อย บาทต่อคนต่อเดือนอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีจะได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา แปดร้อย บาทต่อคนต่อเดือนอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยยังชีพอัตรา หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวและขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆและหากประชาชนต้องการสอบถามข้อมูลจากกรมกิจการผู้สูงอายุสามารถติดต่อได้ที่โทร ศูนย์ สอง หก สี่ สอง สี่ สาม สาม หก นี่นะครับตามข่าวที่ว่าจะมีการโอน หนึ่งพันสองร้อย บาทให้กับผู้สูงอายุทั่วประเทศนะครับผมได้ทำการตรวจสอบมาแล้วนะครับตกลงแล้วข่าวนี้เป็นข่าวปลอมนะครับกรมกิจการผู้สูงอายุออกมายืนยันแล้วนะครับช่วงนี้นะครับมีข่าวสารปลอมๆเกี่ยวกับผู้สูงอายุออกมามากมายเลยนะครับถ้าท่านใดที่ไม่อยากจะรับฟังข่าวสารปลอมๆเหล่านั้นนะครับก็รับชมแต่ช่องผมได้นะครับถ้ารัฐบาลมีข่าวดีเกี่ยวกับการแจกเงินอะไรทั้งหลายนะครับผมก็จะนำมาฝากท่านผู้ชมอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนนะครับบัตรคนจนฟังด่วนคลังประกาศแล้วล้านคนรับเพิ่มสามร้อยวันที่หนึ่งพฤษภาคมใครได้บ้างวันนี้นะครับเป็นข่าวของบัตรคนจนนะครับก็คือกระทรวงการคลังนะครับได้มีการประกาศแล้วนะครับว่าวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้นะครับจะมีประมาณหนึ่งล้านคนนะครับจะได้รับเงินเพิ่มสามร้อยบาทนะครับซึ่งใครจะได้รับสิทธิ์นี้นะครับก็ไปรับชมกันได้เลยครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจออนไลน์นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบเก็บตกหนึ่งพฤษภาคมใครมีสิทธิ์ได้รับเงินเพิ่มสามร้อยบาทเป็นข่าวของวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้ที่ยืนยันตัวตนช่วง ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง ยี่สิบหก เมษายน สองพัน พันห้าร้อยหกสิบหก จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ เผยได้เงินย้อนหลังของเดือนเมษายนด้วยคลังคาดมีประมาณ หนึ่ง ล้านคน วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าข้อมูลจากกระทรวงการคลังระบุว่าหลังจากผู้ผ่านเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยืนยันตัวตนเรียบร้อยก่อนวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนทั้งสิ้น สิบสองล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบสอง ราย เริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปแล้ว วันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้เป็นวันปิดรอบยืนยันตัวตน รอบวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ถึง ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะเริ่มใช้สิทธิ์รอบต่อไปได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ซึ่งก็คือกลุ่มที่จะได้รับ สามร้อย บาทเพิ่มขึ้นมานะครับ โดยสิทธิสวัสดิการที่จะได้รับมีดังนี้อันนี้ก็คือสิทธิ์ที่บัตรคนจนจะได้รับทุกคนนะครับ ส่วน หนึ่ง ล้านคนที่ว่านะครับก็จะได้รับเพิ่มจากตรงนี้อีกนะครับ อีกคนละ สามร้อย บาทนะครับ ซึ่งสิทธิ์ที่ทุกคนจะได้รับมีดังนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง วงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นสินค้าเพื่อการศึกษา และวัตถุดิบเพื่อการเกษตรกรรมจากร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นหรือร้านธงฟ้า และร้านค้าอื่นๆ ตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดจำนวน สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน ตั้งแต่เวลาตีห้าถึงห้าทุ่มนะครับ วงเงินที่สองก็คือวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มจากร้านค้าตามที่กระทรวงพลังงานกำหนดจำนวน แปดสิบ บาทต่อคนต่อสามเดือนตั้งแต่เวลาตีห้าถึงห้าทุ่มนะครับ แล้วก็กระทรวงพาณิชย์ช่วยเพิ่มอีก ยี่สิบ บาทต่อคนต่อเดือน รวมเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อเดือนจนถึงเดือนมิถุนายน หกหก นะครับ วงเงินที่สาม เป็นวงเงินรวมค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน โดยสามารถใช้โดยสารได้กับระบบขนส่ง แปด ประเภทได้แก่ รถองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก แล้วก็รถบริษัทขนส่งจำกัดหรือรถบขสนะครับ แล้วก็รถไฟฟ้าบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชน หรือชื่อย่อๆนะครับก็คือรถ บี ที เอส นั่นเองนะครับ แล้วก็รถไฟฟ้ามหานคร ชื่อย่อๆนะครับก็คือ เอ็ม อาร์ ที นะครับ แล้วก็บริษัทรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเชื่อมสามสนามบินจำกัด อันนี้ก็คือรถไฟฟ้า Airport Rail Link นะครับ อีกประเภทนะครับก็คือรถไฟ อันนี้ก็คือระบบขนส่งเก่านะครับ ซึ่งบัตรคนจนรอบที่ผ่านมาก็ใช้บริการกันอยู่แล้วนะครับ รอบนี้ก็เลยได้ใช้กันต่อเนื่องไปนะครับ แต่ยังมีอีก สี่ ประเภทนะครับ ซึ่งกระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการเตรียมการเพิ่มเติม ประเภทระบบขนส่ง เพื่อเป็นสวัสดิการให้แก่ผู้ที่มีสิทธิ์นะครับ สี่ ประเภทนี้มีอะไรบ้างก็มาชมนะครับ ก็คือรถเอกชนร่วมขสมก รถเอกชนและส่วนราชการกรุงเทพมหานคร สองนะครับก็คือรถเอกชนร่วมบขส แล้วก็รถเอกชนนะครับ สาม ก็เป็นรถสองแถวรับจ้างนะครับ แล้วก็สี่ เรือโดยสารสาธารณะ สี่ ประเภทนี้ตอนนี้ยังไม่รองรับนะครับ แต่ในอนาคตอันใกล้นะครับ ได้ใช้กันอย่างแน่นอนนะครับ เรียกว่าถ้า สี่ ประเภทนี้พร้อมเมื่อไหร่นะครับ เชื่อว่าจำนวนมากเลยนะครับ จะได้ใช้บริการของ สี่ ประเภทนี้นะครับ วงเงินที่ สี่ นะครับ ก็คือมาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้า อุดหนุนค่าไฟฟ้าจำนวน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน กรณีที่ใช้ไฟฟ้าเกินวงเงินที่กำหนด ผู้มีสิทธิ์จะเป็นผู้รับภาระค่าไฟฟ้าเองทั้งหมด วงเงินที่ ห้า นะครับ มาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปา อุดหนุนค่าน้ำประปาจำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน กรณีที่ใช้น้ำประปาเกินหนึ่งร้อยบาทแต่ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทผู้มีสิทธิ์ยังคงได้รับการสนับสนุนในวงเงินหนึ่งร้อยบาทและจะต้องชำระส่วนที่เกินหนึ่งร้อยบาทด้วยตนเองแต่หากผู้มีสิทธิ์มีการใช้น้ำประปาเกินสามร้อยสิบห้าบาทผู้มีสิทธิ์จะเป็นผู้รับภาระค่าน้ำประปาเองทั้งหมดวงเงินสี่กับห้านี้นะครับสำหรับบัตรคนจนรายใหม่นี้คือท่านจะไม่ได้จับเงินนะครับก็คือเป็นวงเงินที่ถ้าท่านได้รับสิทธิ์นะครับทางรัฐบาลหรือกระทรวงการคลังนะครับก็จะโอนเงินใช้หนี้ให้กับเจ้าหนี้ของท่านนะครับก็คือผู้ที่ขายไฟฟ้าให้กับท่านหรือผู้ที่ขายน้ำประปาให้กับท่านนะครับแต่ถ้าท่านไม่ได้รับสิทธิ์นะครับบิลค่าไฟหรือค่าน้ำมามันก็จะเป็นจำนวนเงินเต็มๆนะครับแต่ถ้าท่านได้รับสิทธิ์นะครับถ้าเป็นบิลค่าไฟก็คือจะศูนย์บาทเลยนะครับแต่ถ้าเป็นบิลค่าน้ำต้องดูด้วยว่าท่านใช้น้ำเกินสามร้อยสิบห้าหรือไม่นะครับถ้าไม่เกินสามร้อยสิบห้านะครับบิลค่าน้ำมาถ้ามันเกินหนึ่งร้อยแต่ไม่เกินสามร้อยสิบห้าท่านก็ต้องจ่ายส่วนที่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับอย่างเช่นท่านใช้น้ำไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับบิลก็จะมาแค่ห้าสิบบาทนะครับส่วนหนึ่งร้อยบาทเขาก็จะจ่ายให้ท่านนะครับเรียกว่าสะดวกกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับนายพรชัยธีรเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคกล่าวว่าผู้ที่เริ่มใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้จะได้รับวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นย้อนหลังสำหรับงวดเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยจำนวน สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือนทำให้จะได้รับเงินส่วนนี้รวมเป็น หกร้อย บาทจากรอบแรกที่ผู้ผ่านเกณฑ์ยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สิบสองล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบสอง รายซึ่งเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปแล้ว รอบนี้ผู้ที่ยืนยันตัวตนระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ถึง ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป โดยคาดว่ามีประมาณ หนึ่ง ล้านคนในรอบนี้นายพรชัยกล่าวนี่นะครับสำหรับกลุ่มหนึ่งล้านคนที่จะได้หกร้อยบาทนี้นะครับต้องระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับก็คือโดยปกตินะครับจะได้รับคนละสามร้อยบาทนะครับแต่รอบนี้จะได้หกร้อยบาทเพราะฉะนั้นหลายๆท่านก็อาจจะไม่รู้จะเอาไปซื้ออะไรนะครับเพราะว่าเงินมันเยอะกว่าปกตินะครับแต่ผมแนะนำว่ายังไงยังไงก็ซื้อให้หมดนะครับเพราะว่าถ้าท่านใช้ไม่หมดในเดือนพฤษภานะครับมันก็จะโดนริบกลับหมดนะครับเพราะฉะนั้นซื้ออะไรได้ก็ซื้อซื้อไปนะครับใช้ไม่ใช้ซื้อให้มันหมดไปก่อนนะครับอย่าเหลือวงเงินกลับไปที่รัฐบาลนะครับ